โอไฮโอเช้าวันที่สี่นะคะ
อี พี นี้เอ๋ยจะพาไปกินเบเกอรี่ร้านดังแถวฮากาตะนะคะทุกคนแล้ววันนี้จะพาคุณแม่ไปวัดนันโซอิน ช่วงเย็นจะไปตะลุยกินที่ Tenjin และเก็บ Christmas market ให้ครบทั้งห้าที่กันค่ะ
วันนี้เอ๋ยออกมาเดินไปร้านขนมปังคนเดียวก่อน เพราะว่าทุกคนจะไปกันประมาณแปดครึ่งอะไรเงี้ย ตอนเนี้ย fukuoka คนเกาหลีเยอะมาก ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมาเที่ยวที่นี่เยอะขนาดนี้ เพราะว่าปกติคนเกาหลีจะไม่ค่อยมาญี่ปุ่นขนาดเนี้ย แต่อันนี้คือเจอแต่คนเกาหลีนะคะ แทบจะไม่เจอคนไทยเลย คนไทยน้อยมาก คือเอ๋ยซื้อ ซิม ทู ไฟ ของ เอ ไอ เอส มาใช่ไหมคะ หกกิกสิบวัน แต่คือเน็ตหมดตั้งแต่วันที่สองอะทุกคน งงมาก แล้วคือกดอะไรแทบจะไม่โหลดเลยนะคะ ดีที่ดูทางมาก่อนนิดนึงแล้ว อันนี้เป็นร้านที่เราจะไปนิดนึงไหนไหมเป็นสีที่มีคนเยอะๆตรงนั้น เป็นไปได้ที่คนจะเยอะ ไปลองดูกันค่ะ โอ้โน แปดโมงเก้านาทีร้านเขาเปิดแปดโมงทุกคน ตอนนี้แปดโมงเก้านาทีเองโอ้โหจะได้กินไหมเชี่ยยาวมาก โอ้ my god เปิดสิบนาทีแต่คือคนเยอะมาก คนทั้งคนที่เข้าไปในร้านแล้ว แล้วก็คนที่ต่อแถวอยู่นะคะ แต่เราเดินมาแล้วเราก็ต้องกินอ่ะ เดี๋ยวถ้าถึงแล้วจะ ถ้าได้เข้าข้างในแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ใกล้ถึงคิวเราแล้วทุกคน ร้านนี้นะคะ ดาโคเมกา เขามีโซนเบเกอรี่แล้วก็โซนคาเฟ่นะคะ แต่เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะซื้อกาแฟเขาหรือเปล่า
ร้านดาโคเมกาเป็นอีกหนึ่งร้านที่ห้ามพลาดเลยนะคะทุกคนแนะนำว่าต้องมาจริงๆ ใครที่ชอบเบเกอรี่จะต้องชอบมากแน่ๆ ร้านนี้เขาได้รีวิวใน Tabelog สูงถึง สามจุดหก คะแนนเลยนะคะ แล้วก็เดินทางสะดวกมากๆค่ะ ไม่ไกลจากตัวสถานีฮากาตะ ใครที่อยากนั่งทานที่ร้านนะคะ จะต้องสั่งเครื่องดื่มอย่างน้อยหนึ่งแก้วนะ แล้วก็เมนูเขามีให้เลือกเยอะมากๆประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมนูต่อวันเลยค่ะ
คาเฟ่ลาเต้นะคะ เราสั่งกาแฟทานนี่หาที่นั่งก่อน ได้กาแฟมาแล้ว โอ้โห อร่อย กินอันที่เลอะง่ายสุดก่อนนะคะ เป็นชื่อว่าเอกเอกนะคะ น่ากินมาก
จากใจคนชอบกินเบเกอรี่นะคะทุกคนร้านนี้อร่อยมากๆ แป้งเขาทำมาดีมากๆเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือตัวกาแฟอร่อยมากขนาดสั่งลาเต้ยังอร่อยเลยทุกคน
ออกมาแล้วคนก็ยังเยอะ เราตั้งใจเยอะไปเรื่อยๆนะคะ อร่อย ตอนนี้เรากำลังเดินไปหาคุณแม่นะคะ รอไฟเขียวก่อน <laughs> คือที่ดูเหนื่อยเพราะว่าตั้งแต่เดินมายังไม่เจอไฟแดงเลย เพิ่งมาเจอไฟแดงอันเนี้ยเราไม่ยืนรอนอกนั้นคือเดินแบบเดินเร็วแล้วเห็นไฟเขียวมันใกล้กระพริบเราก็ต้องรีบเดิน อากาศดีมาก วันนี้ใส่ผ้าพันคอมันก็เลยอุ่นขึ้นอะของมารีเมโกะกับยูนิโคดีนะทุกคน ไปลองกันได้ใบไม้เป็นสีข้างหลังนี้ จริงๆก็ทั้งเส้นอะฝั่งนี้ก็ใบไม้เป็นสีเหมือนกัน สมใจคุณแม่นะคะ พอไฟเขียวที่นี่เราสามารถแบบเดินข้ามได้แบบสบายใจ ถ้าที่ไทยต้องรอแบบรอแป๊บนึงก่อนถึงแม้ว่าไฟจะเขียว ไป ซื้อขนมปังมาเต็มเลย อันนี้เป็นฮอทดอกที่คนกินเยอะมาก แล้วเราเห็นว่าไส้กรอกมันน่ากิน เราก็เลยซื้อมา อันนี้เป็น Brioche Honey นะคะ บาเกต บาเกต บาเกตเมนไตโกะ เห็นมันออกมาร้อนๆ แล้วก็เมืองนี้นะคะ เขาดังเมนไตโกะด้วย ซื้อมาลอง ส่วนอีกอันหนึ่งจริงๆมันน่าจะอีกอันหนึ่งดังกว่า แม่เราน่าจะกินได้ โอ้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นแบบนี้หอมอยู่ คิดถึงพ่อกับฮักกี้มาก ถ้าพ่อดูคลิปนี้ หนูคิดถึงพ่ออยู่ <laughs> บ๊ายบาย แวะมารีวิวห้องแบบเรียวๆนะคะ เข้ามาก็คือจะเป็นที่แขวนเสื้อผ้าแล้วก็จุดวางของได้นะคะ มีเหมือนเขาจะมีที่เตารีดด้วย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า อันนี้ก็คือจะเป็นทางเดินต่างๆนะคะ นี่เป็นห้องพวกเรานะคะ ห้องน้ำก็คือจะสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะ จะมีอ่างเล็กๆ แล้วก็ต่างๆนานาทั้งหลายเลย อันนี้เป็นสภาพอยู่จริงนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโต๊ะต่างๆ แล้วก็เตียงจะเป็นที่นอนสองคนนะคะ ก็คืออย่างนี้ แล้วก็มีปลั๊กต่างๆ โอเคอยู่ แล้วก็ที่สำคัญวิวดีนะคะ เป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมข้างๆ แต่คือใกล้สถานีมากๆ ทำเลดีสุดๆ ห่างจากสถานีฮากาตะแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น ใครที่จะมาก็สามารถมาได้นะคะ ราคาไม่ได้แรงมากถ้าเทียบกับทำเลที่ได้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บน ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟนะคะ กำลังจะไปวัดนันโซอิน ซึ่งคุณแม่อยากไปมากๆ วัดนี้ดังเรื่องการขอเงินนะแม่ เราจะ
จะรีบขอเลยค่ะ
อืม เราต้องถูกหวยเหมือนเจ้าอาวาสที่วัดนะคะ จะได้มีเงินเฮงๆรวยๆมาเที่ยวอีกเยอะๆ
เที่ยวรอบโลกเลย
เราจะนั่งไปแปดสถานีนะคะ จากฮากาตะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดินทางสะดวกอยู่นะ แล้วก็นั่งอยู่บนรถไฟ ไปถึงแล้วอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ นั่งเมาเมามอยอยู่ตรงนั้น ซึ่งอันนี้เราก็ลงสถานีคิโดนันโซอินเม station นะคะ เดินออกมาลงบันไดแล้วก็เลี้ยวซ้าย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนตรงนู้น ตอนนี้รอทุกคนเข้าห้องน้ำอยู่ มีเรากับผักกาดที่ไม่ได้เข้านะคะ แล้วมันเดินหนีกล้องอีกแล้ว ตอนนี้สมาชิกของเรานะคะ เข้าห้องน้ำกันเรียบร้อยแล้ว เราจะเดินไปที่วัดหัวเม เราจะเดิน
วัดนันโซอินค่ะ
อ๋อค่ะ อยากจะเข้ากล้อง เราต้องเดินทางนี้ได้ไหม
ใช่เลย
และวัดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำคัญที่ใครมาฟุกุโอกะก็ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ วัดนันโซอินจะตั้งอยู่ที่เมืองซาซากุรินะคะ เป็นวัดที่มีพระนอนทองสำริดขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีน้ำหนักกว่า สามร้อย ตัน ยาว สี่สิบเอ็ด เมตร สูง สิบเอ็ด เมตร ว่ากันว่ามีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับเทพีเสรีภาพของประเทศอเมริกาเลยค่ะทุกคน ตัวบริเวณฝ่าเท้าของพระพุทธรูปนะคะ เราสามารถเดินเข้าไปดูใกล้ๆได้เลย เขาจะมีลวดลายสีทองสลักเอาไว้ค่ะ ลวดลายเหล่านี้จะสื่อถึงหัวใจของคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งคนที่มาสักการะนะคะ จะนิยมนำเหรียญมาวางแล้วก็มาขอพรกันที่ตรงนี้ค่ะ โดยวัดนี้นะคะจะโด่งดังในเรื่องของการขอพรเกี่ยวกับโชคลาภ เงินทองรวมถึงการเสี่ยงดวงต่างๆ ถ้าใครทำธุรกิจค้าขายแนะนำว่าต้องมาเลยนะคะ เสียดายที่ช่วงที่เอ่ยไปเขาปิดปรับปรุงนิดหน่อยค่ะทุกคน แต่แค่นี้ก็รู้สึกประทับใจมากๆแล้ว
แวะมากินโยชิโนยะข้างหลังโรงแรม
Strings go blink, blink, blink. The bell at the church goes ring, ring, ring. Mariah Carey's hopping on repeats, and the clouds got me popping no kick.
นี่นะคะ ห้องเป็นประมาณนี้ อืม ห้องน้ำเล็กๆ สบายๆ
หลังจากที่เราเอากระเป๋าไปเช็คอินไว้ที่โรงแรมใหม่แถวเทนจินเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมากินบุฟเฟ่เนื้อวากิว เอ ไฟว์ กันค่ะ จะบอกว่าร้านนี้ใครที่เป็นสายเนื้อจดลง list ด่วนๆนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้จองมาก่อนเพราะว่าคนเยอะมาก ร้านนี้ราคาดีมากๆนะคะ วันนี้เอ๋ยกินเป็นเซตราคาประมาณ หนึ่งพัน นิดๆค่ะทุกคน แต่เราสามารถสั่งเนื้อแบบนี้ได้ไม่อั้นเลย และเขาก็มีเครื่องเคียงให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สามารถเลือกมาตัดเลี่ยนได้ด้วยค่ะ ตัวเนื้อนะคะ ถ้าใครไม่ชอบแบบมีซอสก็สามารถบอกกับพนักงานให้เป็น no sauce ได้เลย หมี่เย็นอันนี้อร่อยมากค่ะทุกคน แต่ที่นี่นะคะ เขาจะจำกัดให้เราสั่งขนมหวานได้แค่คนละหนึ่งอย่างนะคะ ไม่สามารถสั่งเพิ่มได้ แต่แค่นี้ก็คุ้มมากๆแล้วค่ะ
อร่อยไหมคะเนี่ย
มากเลยค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะจนอิ่มแล้วง่วงแล้วว่า
กินห้าคนนะคะต้อนรับสู่ฟุกุโอกะด้วย กินเยอะ เยอะไหม เยอะมาก คุ้มมากทุกคน ร้านนี้ต้องมา จริงๆ
และระหว่างทางเดินกลับโรงแรมเราก็เจอ Christmas market ที่เราตามหาค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นแถวเทนจินนะคะ เราสามารถเดินเก็บได้เลย เพราะว่ามันอยู่ติดกันนะทุกคนแนะนำใครมาเทนจินห้ามพลาด
ซานต้าทั้งโลกอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ได้มาแล้ว แก้วที่เราตามหา corn soup น่ากินมากจากร้านนี้นะคะ Fiesta de Santa
และที่บอกว่าอยู่ติดกันคือใกล้กันมากจริงๆนะคะทุกคนเราสามารถเดินข้ามสะพานนี้ไปเจออีกหนึ่ง market เลยค่ะ
บรรยากาศดีมาก แล้วก็ไฟสวยมากๆนะคะ ไฟเยอะมาก ใครที่มาช่วงหน้าหนาวแนะนำว่าให้มาเก็บ Christmas market กันนะคะ
อี พี นี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะ อี พี หน้าจะพาไปที่ไหนบ้างติดตามได้เลยค่ะทุกคน